เป็นไร
ข้างเดียว
เลยมัดนี่
มัดกลางเปล่า
มัดตรงนี้เลย
ตอนเด็กๆผมก็มัดอย่างเงี้ยครับ
เหรอ
ตอนนี้โตแล้วเหรอ
<coughs> ไม่
ไม่ต้องแกะฮะอันเนี้ยปล่อยมือเอา
นี่ นั่นอะไรวะ จำได้แล้วลูกเสือ
อ่ะกางแขน แต่งร่มให้เจ๋งๆเลยนะ
ดึงลมถ้ามันลอยมันดึงมันแต่งได้ น้องใหม่ครับ
แห้งกระดอง อ้าวอ้าว สองสาม
ซ้ายเลย
ซ้ายเปิดบอล control
แต่งซ้ายเลย
โอเค
ซ้ายอีก
วิ่งไป
ซ้ายอีกซ้ายอีก ขวาขวา ขวาขวาดึงขวา ดึงขวาโอเค
ไอ้อ้ำมันดึงลอยไม่ไหว โอเค
คลิป คลิป
ไอ้